สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลทุ่งเสลี่ยมนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ มาติดตามผลงานสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ แปลงนาของป้าออนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าแปลงเนี้ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ ทั้งหมด9ไร่
9 ไร่ครับ
9ไร่นะครับ ขั้นตอนทำยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกับลุงกัน
ค่ะ
ลุงเล่าขั้นตอนหน่อยครับ การใช้ตองแปด
รอบแรกเราสูบน้ำใส่ครับ
ครับผม
พอสูบน้ำใส่ ได้ที่แล้วเราก็ปั่น
ครับผม
พอปั่นเสร็จวันรุ่งขึ้นแล้วก็ฉีดยาตองแปดเลยครับ
ฉีกตองแปดลงไปเลยแล้วหลังจากที่ฉีกตองแปดเนี่ยกี่วันลุงถึงมาย่ำครับ
ครับ 3 วันแล้วก็ย่ำ
3 วันนะครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
คือย่ำไปแค่รอบเดียว
รอบ
อา
สองรอบอะ
สองรอบแล้วนะครับ
2รอบ
สองรอบครับ
สองรอบแล้วนะครับตอนนี้หมักได้กี่วันแล้ว
เดี๋ยวนี้ 8 วันครับ
8 วันนะครับ คือนาแปลงนี้นะครับ ประสบปัญหาข้าวดีดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เอาตัวตองแปดมาหมักดูนะครับ ได้8 วัน
ครับ
ลุงพิสูจน์ดินให้ดูหนะครับ ว่า8 วันนี้ดิน
ไปพิสูจน์กันเลยค่ะ
เละประมาณไหน แล้วเม็ดแกบอะลุงที่ลุงย่ำเม็ดแกบลอยเยอะไหม
รอยเยอะครับ
ลอยเยอะนะครับ
ลุงลงเลย ดูความลม
อันนี้คือดินเละ
โอ้โฮลุง
เละเลยนะ
เราเวียนสองมือ
เละขนาดนั้นเลย
เอาสองมือโกย
เละเลยนะครับ
อื้อฮือ 8วันทุกคน
เอายกมาให้แกดู น่ะเละ
นี่เละเลย
ผลงานขนาดนี้เลยนะคะ
หมดเลย
เละหมดเลยครับ
เป็นวุ้นเลยนะ
ก็คือเม็ดแกบที่ลอยก็คือไปอยู่ข้างนู้นแล้วก็จมไปหมดแล้ว คือเปื่อยหมดแล้วนะลุงนะตามความรู้สึกของลุง
อืม
ยิ่งเดินลงไปยิ่งลึก
<chuckles>
ฟอง
นะฟางก็นิ่มหมดเลย
พอใจไหมลุงแบบนี้
พอใจครับ
ผลงานของตองแปดนะคะ
เละหมดเลย ครับอันนี้ที่น้ำเยอะนี่คือฝนตกเมื่อวาน
ฝนตกช่วยมาอีกค่ะ
ครับผม ปกติจะน้ำน้อยเราต้องใช้น้ำน้อยกว่านี้นะครับ
ค่ะ
แต่นี่ฝนตกเมื่อวาน
คือหน้าฝนเราควบคุมไม่ได้ทุกคน
ครับผม อันนี้ก็
ตอนแรกมันก็เป็นฟองนั่นแหละตอนนี
ฟองเม็ดขึ้นแต่เม็ดมัน
้
อืม
ดูอยู่
ฝนตกแรงเหลือเกินเนี่ยดูดิ
ครับ
ตอนแรกมันน้ำไม่เยอะขนาดนี้หรอก
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่ทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ดูอีกไหม
ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ
โอ้
เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ
โคนมันไม่เป็นก้อนให้เราแล้วอ่ะ
หาทางออกร่วมกันค่ะ เพื่อที่จะได้ผลผลิตกลับมาเหมือนเดิมนะคะ
ขนาดนี้ก็โอแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ